มีโอกาสที่หนูจะทำสีผมสีชมพูไหมลูก ก็อยากทำนะคะ แต่ว่าคือมันต้องดูตามเพลงอะแบบว่าปกติเวลามีเพลงอะไรพี่เขาจะมี ขอบเขตไว้ให้ว่าแบบว่าย้อมผมได้ประมาณไหน ใช่ อย่างแบบช่วงนี้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลไม่เกินน้ำตาล แต่ตอนมาเอมันเป็นแบบว่า feel แบบ เพลงเท่ๆก็เลยทำสีผมหลากหลายได้ แต่หนูอยากทำสีน้ำเงินนะ สีฟ้าๆม่วงๆ สีชมพูอาจจะไม่เข้ากับหนู อยากเห็น kyla ผมส้ม ลอง retouch ในแอปดูไหมคะ <laughs> ทุกคนหนูมีอะไรจะบอกด้วยความจริงแล้วตอนไอ้บางรูปของหนูหนูก็ retouch สีผมนะ ตอนที่ย้อมผมแล้ว แต่ว่ายังบอกทุกคนไม่ได้หนูก็ retouch สีผมเอา มันมีตอนช่วงที่เราถึงย้อนพูดถึงสีผมย้อนไปตอน N Pressure ที่ตอนนั้นหนูทำไฮไลท์สีทองนั่นไหนใช่ไหม ตอนนั้นเขายังไม่ให้แบบยังไม่ได้ประกาศ ก็เลยยังให้เห็นสีผมไม่ได้แบบ ก็นานอยู่นะหลายอาทิตย์อยู่ หนูก็ยอมแล้วใช่ไหมเพราะว่าต้องไปถ่ายต้องถ่ายโปรไฟล์กับ photo set ก่อน แล้วทีนี้แบบว่า คือมัน ถ้าตัดต่อกบมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่หนูไปลองมาแล้วหนูก็เลยใช้วิธีการ เก็บผมด้านล่างแบบมัดปมมัดผมตรงที่มันช่อด้านล่างที่มันเป็นไฮไลท์เอาไว้ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ปล่อยผมที่มันไม่ทำไฮไลท์ลงมา ช่วงที่ทำ music box เพลงโลกอีกใบทุกคน จะเห็นว่าผมหนูมันสั้นใช่ไหมล่ะ อันนั้นคือหนูเก็บผมตัวเองไว้ด้านหลัง ผมสีทอง <laughs> ทุกคนไม่เคยรู้ใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วก็มันมีตอนไหนอะอ๋อ ตอนที่หนู ไปถ่ายรูปที่มันเป็นในป่า แล้วก็เปียผม แล้วก็มีตอนที่หนูใส่ชุดกากเพชรสีทอง ไม่ อันนั้นลงหลังจากฝนแล้วนี่นะตอนที่เปียผมแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตยีน อันนั้นหนูก็ระบายเอา ระบายสีดำ ตอนซันซีหนูก็ระบายเอา ไม่ เอ้ย ไม่ใช่ แต่ซันซีนั้นไม่ใช่เพราะว่ายังให้เห็นสีผมไม่ได้ แต่เพราะว่า hairpiece หนูกับสีผมที่ย้อมมาใหม่มันไม่เท่ากัน หนูก็เลยระบายให้มันเท่ากัน มันก็เลยจะดูฟุ้งๆหน่อย มันคือความลับนางฟ้าซีนะ ใช่แล้ว เฮ้ย เราเฉลยกันตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไปย้อนดู ทุกคนจะเห็นว่าผมหนูมันสั้นแปลกๆ คือมันตรงนี้มันยาวแต่ด้านหลังมันสั้น เพราะว่าหนูเก็บผมสีทองไว้ด้านหลัง